มึงก็รู้ว่าถ้าเวลากูไว้ใจใครกูก็ไว้ใจจริงๆ กูอยากเห็นมึงแบบหาทางของตัวเองเจอ กูก็ให้โอกาสมึงไปทำ เปิดโอกาสให้กับมึง กูก็อยากเห็นมึงเติบโตด้วย ไปในทางที่มึงชอบจริงๆ มึงคิดว่าการรับปากกับกูมันไม่มีค่าอะไรเลยใช่ป่ะหรืออะไร มึงเลยเลือกที่จะทำแบบเนี้ย
แต่วิทย์อะดูดิ
ไหน
พี่แกล้งผมตีเลยนะ
คนละป๊อปหรือเปล่า
ป๊อปเดียวกันป๊อปเดียวกัน
เอาไอ้ดี
ใช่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 
อยู่นี่ไอ้ป๊อปไอ้ที่มันใช่ไหม
อ๋อว่าไงเนาะ
ใช่ไอ้ป๊อปเราปะ
น่าจะป๊อปเรามั้งไม่รู้อะ
ทำไมมันทำงี้วะ
กูจำไม่ได้ กูจำคนที่สีหัวไม่ได้จำชื่อ
มันเอาขอเราไปทำในนาม
ใช่
เตรียมมาครับอีสปอร์ต
กูจำได้ กูรู้แล้ว แต่ทำทีมอีสปอร์ตไม่ใช่หรอ แล้วไปอยู่แถวนู้นทำไมอะอยู่ไหนอะแก๊งที่มันใส่สูทอะ
ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้เลยมันสูตรแก๊งไหนนะผม
แล้วมันเอาสูตรมาลงทำไมที่นี่
ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้เลยสูตรแก๊งอะไรเนี่ยผมยังดูไม่ออกเลย
คือมันไปอยู่ฮูริแกนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อะไรเลย ผมไม่ได้ติดต่อคุยกับมันนานแล้วเห็นเมื่อเช้าอ่ะมาฟาร์มเฉยๆก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าแบบ
เอามันขึ้น ตีมันแค่นั้นจบ
น้องมันมาฟาร์มไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
หาทำนอแต่ละคน
น่าจะลงขอสูตรใส่สูทสีดำมั้ง
ไม่เราไปคุยที่อื่นไหม
ราคาเพิ่มไปแล้ว
เอาไป airdrop เลยครับลุงเหลืออีก10 นาทีเนี่ย
เดี๋ยวหมอเขาจะมาไล่ไม่ให้หรอก
ไปที่อื่นเถอะแล้วเราคุยอะไรนี้กัน
ตรงนู้นอะ
เออบอสครับเอาเป็นงี้ผมว่าผมอยากยืนกระดาษสีแดงนะครับบอส
ตอนนี้เลยเหรอ
กระดาษสีแดงใช่ครับผมอยากยืนกระดาษสีแดงอ่ะกระดาษสีแดงมันดูเท่ดีอ่ะ
ไปดิ
มีสิทธิพิเศษด้วยคือ
9M เขายืนเหมือนกันนะพี่
ใครจะไปซื้อของซ่อมตู้ไฟอ่ะก็ต้องไปซื้อตรงนั้นก่อน ผมจะได้ทำธุรกิจกับวายูไว้ได้ต่อ
ก็ไปดิ
ไป
ไป
กระดาษสีแดงอยู่เนี่ยครับบอสคือผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเหมาะกับของเราละ
อืม
เพราะมันมีตรงนั้นนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้ามีใครมาซื้ออย่างเงี้ยแล้วผมก็จะบอกว่าใครอนุญาตให้คุณมาซื้อครับ
อืม
แค่นั้นเอง
แต่เรามี cooldown อยู่นะ7 วันนะ
อ๋อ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 โอเคโอเค
นะ ใช่
ไหนครับ เดี๋ยวลุงกำลังวนไปรับ
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
ชัดแล้วแหละ กูว่าคนที่ออกจากแก๊งไปแล้วไปทำแบบเนี้ย รับปากกูไออีกแบบนึงทำอีกแบบนึง อยู่ๆจะมาลงกับกูที่นี่ ทั้งที่ขอมากูแท้ๆว่าจะไปทำอีสปอร์ต การที่มาขอกูว่าจะไปทำอีสปอร์ตก็ไม่ได้มาขอกูคนเดียวก็คือไม่ได้มาขอกูต่อหน้าด้วยซ้ำฝ่ายอายุมาขอพอถึงเวลาอันนี้คือข้ามหน้าข้ามตาจัดไอสัตว์ลงมาเลยนะไอเหี้ยเดี๋ยวกูจะตีให้
งั้นผมก็วายู
เตรียมจัดการเลย
ถ้าใครหักเนี่ยผมขอเอาละเอียดเลยนะ
ให้มันแตกกันไปข้างหนึ่งอะให้มันพังกันไปข้างหนึ่งเลย ความไว้ใจกูให้ไปหมดแล้ว แต่ทำสันดานมาหมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยวัวลืมตีนมีดอกทอง
ใจครับบอส
กูไม่ชอบอะมันเกินไปเปล่าไอ้เหี้ยมันลงสูตรที่นี่ ออกจากแก๊งไปรับปากกูไปแบบนั้นน่ะ อยู่ต่อหน้ากับกูก็พูดดีกับกูไอ้เหี้ย
โย
อะไรเนาะ
บอสอาการเป็นแบบนี้รับทราบนะ เราสองคน
ไม่ คือเรื่องอะไรวะ
อ๋อ ก็น้องมันมาขอออกแก๊ง ตอนออกมันก็พูดดีๆนี่แหละว่าจะไปทำทีมอีสปอร์ตแล้วก็ขอใช้ชื่อเป็นฮาเลม แล้วไปไปมามันเหมือนมันไม่ทำแล้วมันอยากจะลงประเทศ
อยู่ไหนกันครับ
แล้วมันไม่กลับมาแก๊ง แต่มันเลือกที่จะไปสร้างแก๊งเอง
อ๋อ
ใช่ มันไม่กล่าวอะไรกับใครเลยไง
อ๋อ
คือมันตัดสินใจอะไรของมันเองทุกอย่าง ก็เข้าใจแหละว่ามันมีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะ มันควรที่จะแบบ
แต่นั้นแก๊งกู
ไอ้นี่ก่อนไหม
กูสร้างขึ้นมาฮาเลมกูสร้างขึ้นมาแล้วมึงบอกว่ามึงจะไปทำอีสปอร์ตแต่ไม่ขอกูสักคำพอถึงเวลาเอาอีสปอร์ตมาลงนี่ คือเหี้ยอะไรก่อน มาฟาร์มทำไม
มันจะเหมือนกับไอ้รอบที่แล้วอ่ะอยู่กับไอ้พวกไอ้วินเทอร์
พี่ไหนกันครับผม
อืม
กูไม่เคยแบบไปกดพวกมึงไม่เคยไปแบบว่า ใช้หน้าที่ของคำว่าเป็นหัวหน้าแก๊งไปทำร้ายพวกมึงเลยนะเว้ยกูไม่เคยทำเลยมีแต่พวกมึงอะทำตัวกันเองไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจอะไม่นับถือกูไม่ว่าหรอกแต่มึงเคยเห็นเพื่อนกูเป็นแบบ
ไปเนี่ย โอ้โห
มึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนหรือเปล่าวะ
ชัดมาก
กูนึกว่าไอ้ป๊อป
เอ้ยเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวฟังบอสก่อน
ปวดหัววะ
ลูกลุงอ่ะผิด เอาง่ายๆลุงไอ้ป๊อปอ่ะ
งั้นฆ่าพ่อมันเลยแล้วกัน
เออ
นี่ไงไอ้ป๊อปไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้แจ็คกี้
ไม่ ลุงลูกลุงผิดอ่ะผมว่าฆ่าลุงนะ
ก็มาดิ
ไม่ใช่ลุงนี่ดิ
มาขิงอะไรกัน
ลุงสลิด
เฮ้ยคือปากหลามดาราจะซัดกันเลยไงหรืออะไรเนี่ย
แย่งตำแหน่งดาราน่ะไม่ได้นะ
ไม่ต้องแย่งหรอกดาราจริงเขาไม่พูดกันเยอะแค่นั้นแหละ
ไม่ถ้าสมมติว่ามันทำแบบเนี้ยมันก็ทำไม่ถูกเหมือนกันมันไม่มาพูดกับเราเลยไม่มาพูดมันไม่พูดกับเรา
ใช่ พูดง่ายๆคือมันไม่ให้เกียรติแล้วเราคือมันจะหักเลยอ่ะ มันไม่พูดมันไม่บอกอะไรเลยอ่ะ
ถ้าสมมติมาลามาบอกมาขอมาลาแบบ
เออ
อ่ะผมไม่ทำต่อนะครับที่มีสปอร์ตเดี๋ยวผมจะไปทำอะไรเงี้ยมันมาพูดซะหน่อยอ่ะมันยังโอเคเว้ยอันนี้คือแบบ
ใช่ ใช่
แบบไปไม่ลามาไม่ได้ไง
มันก็โพสต์เลยไงไอ้เหี้ยคือพร้อมแบบว่า
พร้อมหัก
เห็นไปแล้วน่ะเปลี่ยนนามสกุลเลยอ่ะแบบเปลี่ยนครอบครัวเลยอ่ะมันหักเลยอ่ะ
กูรู้ด้วยว่าทำไม แต่กูพูดไม่ได้แค่นั้นแหละ ชี้มึงไปจัดการด้วย อย่าให้มันต้องแบบมาทำความเดือดร้อนให้กับกูไอสัตว์เนี่ย
ทำไมต้องเอาสูตรลายสก๊อตตามหนูด้วยวะ
มึงไปจัดการแค่นั้นแหละ
มา
ว่า
ผมขอเคลียร์เรื่องตรงนั้นเองได้ไหม
ทำตรงไหน
ที่มันทำกันอ่ะมันออกแก๊งไม่บอกอะไรแบบเนี้ย
อันนั้นใคร
ไอ้ป๊อปครับไอ้ป๊อปกับไม่รู้สักคน
ทำไมอ่ะ
ขอเคลียร์ได้ไหมครับ
ได้
เฮียอะไรกูไม่รู้นะเว้ยแต่ที่มึงทำมันคือการหักหน้ามึงรู้ปะ
เข้าใจ
มึงทำเพื่อเฮียอะไรวะ
ไม่กูต้องถามมึงก่อนว่ามึงใช่มึงไหมในทวิตอะ
ใช่ครับบอส
มึงทำเพื่อเฮียอะไรวะไหนบอกดิมึงก็รู้อยู่นี่อาเรมอ่ะเข้าเป็นไงออกเป็นไงมึงรู้ใช่ปะ
รู้
มึงก็ต้องยอมรับได้ถูกปะ
ได้
อันนี้
แล้วมึงออกไปกี่คน
ไอ้ป๊อปเหรอ
ใช่มึงออกไปกี่คน
ไอ้ป๊อปแล้วที่เองพูดกับพี่ไว้อ่ะเองทำไม เท่านี้วะน้อง
เขาให้ผมมาดูคน
เขา
ที่อยู่ในแก๊งที่นี่ก่อนครับพี่
เขาไหน เขาไหนเขาไหนมึง
มีเบื้องหลังเอ้ยน้ำไม่ได้
แล้วข้างหน้ามึงอะ
บอส
ใช่หรอแล้วทำไมมึงทำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบอสอะบอกพี่เลียวว่าอะไรมึงจะกลับมาใช้ในนามน้ำเงินไม่ใช่หรอ
ครับใช่ครับกำลังไปครับ
ใช่
ที่มึงทำคือเฮียอะไร
ไม่ให้เข้ามาคุยเรื่องสูตรเรื่องอะไรให้
แม่เขาทำเองมึงเกี่ยวเฮียอะไร
เขายังไม่ว่างมาทำไง
ให้เขาว่างแล้วเขามาทำดิมึงเกี่ยวอะไรวะมึงบอกมึงจะกลับมาใช้ฮาเร็มอะไม่หักหน้าไปหรอกูถามอะกูไม่รู้หรอกว่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรของมึงอะมึงบอกกับพี่เลียวว่าอะไรวันนี้มึงทำคือเฮียอะไรวะ
เองคิดดีใช่ไหมน้องที่เองแบบเองจะหันหลังนะพวกพี่อ่ะ
แล้วหัวน้ำตาลใคร
ไอ้นิว
กูเอง
ก็ทั้งคู่นี่
ก็ใช่
ถูกปะก็รู้นี่ว่าไว้หน้าบอสเลยวะไว้หน้าพี่เลียวเลยวะมึงรับปากเขานะเว้ยเฮียดูทำตัวเลย
มึงเคยอยู่กับกู อยู่ฮาเลมนามสกุลก็ฮาเลม โอเค กูเข้าใจได้ มึงบอกพี่เลียวไว้ว่ามึงจะไปทำอีสปอร์ต บอกวายูมาบอกกูวายูก็มาบอกกู แต่มึงก็ไม่ได้บอกกูเองอะโอเค เรื่องนั้นกูก็ปล่อยผ่านไป เพราะยังไงมึงก็เคยเป็นแบบ มึงก็เคยอยู่กับกู แล้วก็อีกอย่างมึงก็ยังอยู่ในครอบครัวกู กูก็ไว้ใจมึง มึงก็รู้ว่าถ้าเวลากูไว้ใจใครกูก็ไว้ใจจริง ๆ กูอยากเห็นมึงแบบหาทางของตัวเองเจอ กูก็ให้โอกาสมึงไปทำ เปิดโอกาสให้กับมึง กูก็อยากเห็นมึงเติบโตด้วย ไปในทางที่มึงชอบจริง ๆ มึงคิดว่าการรับปากกับกูมันไม่มีค่าอะไรเลยใช่ป่ะเลยอะไร มึงเลยเลือกที่จะทำแบบเนี้ย กูไม่รู้เหมือนกัน ว่าคนข้างหลังมึงใหญ่ขนาดไหนอะมาสั่งให้มึงทำอะ
พูดตรงผิดหวังไว้เฮียที่มึงแบกรับหน้าเดี๋ยวมันก็กลับมาครับบอสไปดูมึงทำดิคือยังไงมึงจะมาลงแก๊งเปลี่ยนชื่อแค่นั้นจบมึงคิดว่ามัน
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล แค่นั้นเหรอ มึงเคยรักใครไว้ใจใคร มึงเคยเห็นคนอื่นเป็นเพื่อนบ้างเปล่า มึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนเป็นพี่มึงไหม กูถามมึงแค่เนี้ย
เห็นนะครับบอส
แล้วที่มึงทำคือเฮียอะไร มึงไม่เลือกที่มาจบกับกูไปเลยอะถ้างั้นอะและให้กูมารู้เองแบบนี้คืออะไรอะ
มึงกล้าพูดก็กล้ารับแค่นั้นเองถูกปะวันนี้เขาเรียกมึงมาคุยมึงคุยแล้วนี่
ใช่คุยแล้ว
พูดไปว่าอะไรอ่ะจำคำพูดมึงได้ปะล่ะ
บอกกับพี่เลียวไงว่าจะกลับมา
แต่ที่มึงทำคือ
ไม่เป็นอย่างที่คำพูด
ทั้งคู่เลยปะ
ไม่นี่
บอกว่าแค่ป๊อปคนเดียวมึงไม่เกี่ยว
ใช่เพราะกูไม่ได้พูดแต่กูมาช่วยมัน
คือไปอยู่ด้วยกัน
ใช่
ง่ายๆมึงรักษาคำพูดมึงได้ปะ
ใช่ ได้
ถึงไอ้ป๊อปอะ
ถ้าที่คุยกับพี่เลียวรักษาไว้ไม่ได้
มึงรู้ผลที่ตามมาใช่ปะล่ะ
รู้
แก๊งมึงพร้อมเมื่อไหร่
ก็ประมาณสิ้นเดือนหน้า
มีแก๊งมึงมากันแล้วปะ
ยังไม่มา
ยัง
ตอนนี้ไม่ได้จะพูดไหม
ป๊อป
ครับพี่
เอ็งคิดที่จะตัดขาดจากฮาเลมเลยใช่ไหมเนี่ย
ขาดตัดแล้วพี่มันเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนอะไรหมดแล้วตัดหมดแล้วดูก็รู้แล้วไม่ตัดมันคงไม่เปลี่ยนนามสกุล
ปล่อยให้มันพูดก่อน
อ่ะป๊อป
ครับพี่
เอ็งบอกพี่หน่อยดิเอ็งจะตัดขาดจากฮาเลมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับพี่
ถ้ามึงไปอ่ะ มึงไปแล้วมึงไม่ได้มาอยู่ใกล้ๆกูอ่ะ กูคงไม่รู้หรอกว่ามึงทำอะไรอ่ะ
แล้วไอ้ภารกิจที่เอ็งทำอยู่เนี่ยเขาจ้างอะไรเอ็งมาเนี่ยมันมากกว่าที่บอสให้เองใช่ปะ
ไม่ครับพี่
กูไม่ได้ให้อะไรมึงเลย กูให้แต่ใจมึงแค่นั้นแหละ แต่สิ่งที่มึงทำอยู่ตอนนี้คือมึงโยนทิ้งความหวังดีจากกูอะก็แค่นั้นเองภาพที่กูมองเห็นอะ
มึงรับหน้าที่มาใช่ปะล่ะแล้วมึงก็ทำตอนไหนมีอะไรจะพูดปะเรื่องสูตรเรื่องอะไรเงี้ย
คุณผู้หญิง
เราพูดไปหมดแล้ว
ไม่โอเคอะเราด้วยความว่าเรารู้จักกันมาก่อนถูกปะแล้วก็รู้อยู่ว่ากูอะใช้สูตรลายสก๊อตอยู่อะกูไม่รู้หรอกว่าเบื้องบนจะสั่งมายังไงกูถึงบอกไงว่าถ้าเบื้องบนมึงสั่งมาให้เอาเบื้องบนมาคุย
มึงไปเอามาคุยก็ได้มึงเอามาคุยก็ได้คนที่เขาให้มึงมาทำอะเพราะกูก็อยู่ตรงเนี้ย
เอาตรงไอ้เหี้ยรับปากคนยังไม่ได้เลยเอาให้ใจมึงยังทำอย่างนี้เลยวะ
ไอ้ป๊อปพี่ถามแบบตรงๆเองเลยนะไอ้ป๊อปไก่ดิวอะ
ครับพี่
เองไม่พอใจใครหรือเปล่าเนี่ยในแก๊งถึงแบบเองถึงเป็นแบบเนี้ย
อะไรนะไม่พอใจใครหรอก
พูดตรงๆเลยวันนี้มึงไม่ได้อยู่ในนามแก๊งแล้วนี่ถูกปะล่ะมึงก็พูดตรงๆเลยไม่พอใจใครใน
ใช่ที่ทำให้เองออกแบบว่ามาเป็นแบบเนี้ยเองไม่พอใจใครหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่มีหรอกพี่
ไม่มีครับไม่มี
คือมึงทำได้ตัวเองว่างั้นถูกปะ
ใช่
ใช่
ตอนนั้นรับปากซะดีวันนี้เสือกทำไม่ได้
ไม่ก็จะเพิ่งไปด่ามันที่ก็ถามเหตุผลมันก่อน
รับต่อหน้าพี่อะได้เว้ยพี่มันทำได้อะแต่ต่อหน้าแม่ผมไม่ได้มันพูดกับแม่ผมแบบก็ผมว่าก็ดีอะวันนี้ไม่ใช่วะ
อันนี้จุดประสงค์เองที่มาลงที่นี่คือเองรู้ใช่ไหมว่าฮาเร็มอยู่ที่เนี่ย
รู้ครับพี่
จุดประสงค์เองคือเองจะตีฮาเร็มเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
แล้วที่มึงใช้สูตรลายสก๊อตนี่คือมึงจะตีกับพวกกู
ไม่ใช่
ไม่
เขาชอบเหรอเบื้องบนมึงอะหรือว่าไงวะทำไมเบื้องบนมึงเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่
สองคนที่มาวันนั้นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
งั้นเอางี้ไอเรื่องเฮียอะไรช่างแม่งมึงพร้อมกันสิ้นเดือนคือมึงมาพร้อมกันสิ้นเดือนถูกปะ
สิ้นเดือนหน้า
ก็มันไม่มีอะไรคุยแล้วใช่ไหมครับเพราะคำพูดเดิมๆมันก็บอกเหมือนเดิมเบื้องบนมันสั่งมาพูดอะไรไม่ได้ก็คือที่มันทำงี้เพราะเบื้องบนสั่งถูกไหม
ถูก
เอาไหนไม่มีอะไรคุยแล้วใช่ไหม
เอางี้ดีกว่า เบื้องบนมึงพร้อมตอนไหน
สิ้นเดือนหน้า
นั้นมึงเอาเบื้องบนมึงมารอคุยกับกูได้เลย
ได้
แต่เนี้ยเป็นค่าที่มึงรักษาปากมึงพูดแม่กูไม่ได้สัตว์เหี้ยลูกผู้ชายอะพูดแล้วรับไม่ได้
โมชิ
เอา
แล้วมาหนูเกี่ยวอะไรอะลุง
แม่กูให้ใจมึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวให้เบื้องบนมันมารอคุยกับกูอ่ะกูก็อยากรู้เหมือนกัน
จะไปไหนครับคุณตำรวจ
ผิดหวังไอ้เหี้ยแม่กูเขาก็มีหัวใจนะไอ้สัตว์
ไปเถอะมันไม่ได้อยู่กับกูแล้วมันจะเป็นจะตายยังไงก็เรื่องของมัน
มึงไปเรียกเด็กใหม่มาหมดเลยกูได้พูดทีเดียวเด็กใหม่ครบปะเนาะมึงจำไว้นะเว้ยแม่กูให้ใจพวกมึงแล้วอะถ้ามึงโยนทิ้งแบบเนี้ยจบมึงก็เป็นแบบเนี้ยกูไม่สนหรอกใครอะมันไม่รักษาหัวใจแม่กูอะกูไม่รักษามันหรอกพูดถึงทุกคนในแก๊งนะพี่เดียวเขาก็รับหน้าให้เฮียว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาดูมันทำมันหักหน้าพี่มันหักหน้าบอสมันหักหน้าพี่อยู่คนที่แบบไว้ใจมันหวังว่าพวกมึงคงจะเข้าใจนะมันก็เพื่อนกูอะแต่สุดท้ายถ้ามันทำแบบนี้กูก็ทำหมดอะท้ายกูเอาแม่กูก่อนนะ
เบื้องบนเป็นใครผมพอรู้ปะเบื้องบนมันเป็นใคร
จริงๆอะตอนแรกอะหนูก็คิดว่าเป็นกอย่าแต่คือกอย่าเหมือนมีข่าวว่าตายแล้วอะครับ
ทำไมมึงคิดว่าเป็นกอย่า
ก็เป็นแม่ของคนชื่อป๊อป
ทุกอย่างที่สูตรเขาก็ข้างกระเป๋าก็เป็นกอย่าค่ะบอส
ใช่ตัวกระเป๋ามันเขียนว่ากอย่า
เดี๋ยวเบื้องบนมันน่าจะมาเร็วเองครับผมแทงมันไปแล้วว่าเขาอยู่ไม่อยู่เฉยหรอกมั้งผมว่าอาจจะเร็วกว่านี้อาจจะได้เจอเร็วเดี๋ยวข้างบนเราก็รู้เองครับว่าใคร
อืม